สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในวิชาประวัติศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ในหัวข้อเรื่องของพัฒนาการด้านสังคมและวัฒนธรรมในสมัยสุโขทัยนะคะ ขออภัยในความคอมช้านิดนึงนะคะ นักเรียนมาแล้ว พัฒนาการด้านสังคมและวัฒนธรรมในสมัยสุโขทัย ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูกันก่อนเนาะ มันจะมีชนชั้นทางสังคมในสมัยสุโขทัยนะคะ สังคมสุโขทัยประกอบไปด้วยชนชั้นต่างๆ ดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ 1 ชนชั้นผู้ปกครอง ได้แก่พระมหากษัตริย์นะคะ จะมีหน้าที่ปกครองอาณาจักรให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น รวมไปถึงการดูแลราษฎรให้ทำมาหากินแล้วก็ดำรงชีวิตอย่างมีสุขนะคะ หรือว่าอย่างปกติสุขนั่นเอง 2 ลงมาจากพระมหากษัตริย์ก็จะเป็นพวกเจ้านายหรือขุนนางนะคะ เป็นกลุ่มพระราชวงศ์ และก็เข้ารับราชการที่มีหน้าที่ช่วยเหลือพระมหากษัตริย์ในการปกครองบ้านเมืองนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ 2 ชนชั้นผู้ถูกปกครอง ก็ได้แก่ไพร่นะคะ ประชาชนเป็นชนกลุ่มใหญ่ของสังคมในยามที่บ้านเมืองสงบสุข ก็จะมีหน้าที่ประกอบอาชีพ เลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็ช่วยทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะ แต่ในยามมีศึกสงคราม ชายฉกรรจ์ก็จะมีหน้าที่ในการรับใช้บ้านเมือง นั่นก็คือไปช่วยกันออกรบนั่นเองนะคะ กลุ่มที่2ก็คือพระสงฆ์เป็นกลุ่มนักบวช มีหน้าที่สั่งสอนหลักธรรมในพระพุทธศาสนาให้แก่ประชาชน แล้วก็เป็นศูนย์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ จากศิลาจารึกนะคะหลักที่1ทำให้เราเนี่ยทราบว่าในสมัยสุโขทัยมีการใช้กฎหมายเพื่อควบคุมความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในสังคมนะคะ เช่นเกี่ยวกับการร้องทุกข์ฎีกาเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ มันจะมีข้อความหนึ่งนะคะที่กล่าวถึงว่าเมื่อราษฎรคนใดมีคดีความที่จะถวายฎีกาต่อองค์พระมหากษัตริย์ ก็จะให้ไปสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้หน้าประตูพระราชวัง พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็จะเสด็จมาสอบสวนคดีความแล้วก็ตัดสินด้วยความเป็นธรรม นะคะ จะเห็นได้ว่าในสมัยสุโขทัยเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยจะทรงตัดสินคดีความด้วยพระองค์เองนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการพิจารณาคดีความมันจะมีข้อความที่กล่าวว่าเมื่อมีคดีความเกิดขึ้นให้ทำการสอบสวนว่าใครเป็นฝ่ายผิดและใครเป็นฝ่ายถูก แล้วจึงตัดสินอย่างยุติธรรมนะคะ ห้ามมิให้รับสินบนข้างใดข้างหนึ่ง ดังในข้อความที่มันมีในศิลาจารึกว่า ประชาชนเจ้านายขุนนางที่ไม่ถูกกัน ก็ให้ไต่สวนด้วยความซื่อตรงนะคะ อย่าเข้าข้างคนผิด อย่าเห็นแก่ทรัพย์สินที่มีคนนำมาติดสินบนนะคะ ต่อมานะคะ2คือมรดกทางวัฒนธรรมของสุโขทัย สังคมสุโขทัยเนี่ยยึดมั่นในพระพุทธศาสนา ประชาชนจึงได้รับการขัดเกลาจิตใจให้มีความละเอียดอ่อน ทั้งในแง่ของหลักธรรมแล้วก็ศิลปกรรมต่างๆทำให้สามารถสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมไว้มากมายดังต่อไปนี้นะคะ 1. ทางด้านศาสนา พระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยทรงมีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ทรงนำราษฎรปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำกิจกรรมทางศาสนา โดยเฉพาะพระมหาธรรมราชาที่1หรือพญาลิไทยนะคะ พระองค์ทรงออกผนวกแล้วก็ทรงนิพนธ์งานทางศาสนา เช่น ทรงแต่งหนังสือเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่พูดถึงนรกกับสวรรค์นะคะ เป็นการสอนเรานั่นแหละค่ะว่าหากเราทำดีนะคะ เราก็จะได้ไปในที่ดีๆ เมื่อเราตายไป แต่หากว่าเราทำไม่ดี เราก็จะตกนรกทันทีอย่างนี้นี่เองนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีประเพณีการสร้างวัดขึ้นในเขตพระราชวัง เพื่อใช้นะคะสำหรับการประกอบพระราชพิธีทางศาสนา แล้วก็พระราชพิธีอื่นๆ ที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะด้านศิลปกรรม ก็จะมีสถาปัตยกรรมหรือสิ่งก่อสร้างสมัยสุโขทัยซึ่งมีความงดงามแล้วก็เป็นแบบอย่างของสุโขทัยโดยเฉพาะเราจะเห็นได้จากการก่อสร้างเจดีย์นะคะในสมัยสุโขทัยตอนต้น ที่นิยมก่อสร้างเจดีย์ทรงกลมแบบลังกานะคะซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ต่อมาในสมัยสุโขทัยตอนปลาย การก่อสร้างเจดีย์จะมีลักษณะสวยงามยิ่งขึ้นนะคะเป็นรูปแบบสุโขทัยแท้นั่นก็คือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นะคะหรือทรงดอกมะตูมนั่นเอง นะคะอันนี้ ฝั่งนี้ก็คือแบบเดิมนะคะเราได้รับมาจากลัทธิลังกาวงศ์ส่วนแบบนี้เห็นไหมคะเหมือนดอกบัวตูมไหม ต่อมานะคะนอกจากนี้สมัยสุโขทัยเนี่ยก็จะนิยมสร้างวิหารใหญ่ ให้ใหญ่กว่าโบสถ์เลยนะคะแล้วก็มีกำแพงที่ทึบ และก็เจาะเป็นช่องเล็กๆคล้ายกับหน้าต่างเพื่อให้แสดงลอดผ่านเข้าไปในวัดนะคะซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของการสร้างวิหารในสมัยนั้นจะนิยมสร้างไว้ด้านหน้าของเจดีย์เช่นวิหารหลวงนะคะที่เมืองสุโขทัยแล้วก็วิหารหลวงที่วัดมหาธาตุนั่นเองนะคะ นี่นะคะวิหารหลวงที่วัดมหาธาตุนะคะ ต่อมานะคะประติมากรรมการก่อสร้างพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนิยมหล่อพระพุทธรูปจากโลหะสำริดซึ่งเป็นศิลปะแบบสุโขทัยแท้นะคะพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยที่สวยงามที่สุดของชาติไทยนั่นก็คือพระพุทธชินราชพระศรีศากยมุนีเป็นต้นนะคะ อ่ะ ขอโทษที เหมือนครูจะ อ่ะต่อมา งานจิตรกรรมนะคะสมัยสุโขทัยมีทั้งภาพลายเส้นแล้วก็ภาพสีฝุ่นนะคะเช่นเป็นกิจกรรมเป็น จิตรกรรม งานเขียนลายเส้นเรื่องชาดกสลับบนหินชนวนที่ผนังอุโมงค์นะคะในวัดศรีชุมจังหวัดสุโขทัยแล้วก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะซึ่งใช้สีแดงสีดำสีขาวในเป็นหลักนะคะ ก็จะมีภาพเขียนที่วัดเจดีย์เจ็ดแถวนะคะซึ่งเป็นเมืองศรีสัชนาลัยอยู่ในจังหวัดสุโขทัยของเรานั่นเอง นะคะภาพก็อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เนาะแต่นี่คือจิตรกรรมฝาผนังในสมัยสุโขทัยนะคะ ต่อมาด้านภาษาและวรรณกรรม มรดกทางวัฒนธรรมของสุโขทัยที่สำคัญนั่นก็คือตัวอักษรไทยนะคะแล้วก็วรรณกรรมซึ่งตัวอักษรไทยเนี่ยในสมัยนั้นเราเรียกกันว่าลายสือไทยซึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นนะคะในปีพ.ศ. 1826 ตัวอักษรไทยที่พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ขึ้นนั้นนะคะดัดแปลงมาจากอักษรขอมและก็อักษรมอญมีลักษณะการจัดวางรูปสระให้เรียงอยู่บนบรรทัดเดียวกันกับพยัญชนะนะคะการประดิษฐ์อักษรไทยทำให้เกิดวรรณกรรมที่สำคัญ ได้แก่ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงหรือศิลาจารึกหลักที่1นั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีวรรณคดีที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของไตรภูมิพระร่วงที่เมื่อกี้ครูพูดไปนะคะ เห็นไหมคะว่าที่เรามีตัวอักษรใช้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเราได้มีใช้ตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยเลยนะคะซึ่งพ่อขุนรามคำแหงเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นนะคะพระองค์ก็ทรงพระปรีชาสามารถมากๆนะคะนี่ก็คือตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูคร่าวๆนะคะ <coughs> ต่อไปนะคะด้านขนบธรรมเนียมประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของคนไทยในสังคมนะคะแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีในสมัยสุโขทัยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากคนไทยในกรุงสุโขทัยนะคะนับถือพระพุทธศาสนากันอย่างกว้างขวาง ทำให้พระพุทธศาสนาเข้ามามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของผู้คนในสุโขทัยเป็นอย่างมากดังเช่นนะคะประเพณีการสร้างวัดในเขตพระราชวังประเพณีทำบุญเข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษา นะคะรวมไปถึงการรักษาศีลฟังเทศน์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะขนบธรรมเนียมประเพณีของสุโขทัยขนบธรรมเนียมประเพณีของสุโขทัยก็เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะนั่นก็คือการละเล่นลื่นเริงต่างๆประเพณีการเผาเทียนเล่นไฟนะคะแล้วก็พระราชพิธีต่างๆนะคะเช่นพระราชพิธีลอยพระประทีปลอยพระประทีปคือลอยอะไรคะ ลอย ลอยพระประทีปก็คือลอยโคมขึ้นไปอ่ะที่เรามักจะเห็นกันในช่วงวันลอยกระทงแต่ปัจจุบันเนี้ยนักเรียนอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วเพราะว่า รัฐบาลไทยเราเนี่ยเขามีมาตรการว่า ให้เรางดการลอยโคมเพราะว่าบางทีเนี่ยพอลอยไปแล้วลมมันสามารถพัดให้โคมนั้นอะไปตกลงหลังคาบ้านคนอื่นเขาแล้วเกิดความเสียหายได้ก็เลยไม่ค่อยเห็นมีแล้วนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะประเพณีการเผาเทียนเล่นไฟ นะคะ ก็มีอยู่ในหลักศิลาจารึกนะคะรวมไปถึงประเพณีลอยกระทงด้วยนะคะประเพณีลอยกระทงเนี่ย เขาถือว่ามีขึ้นมาครั้งแรกเลยเนี่ยในสมัยสุโขทัยนั่นเองนะคะรวมไปถึงเห็นไหมที่ครูบอกว่ามีพระราชพิธีลอยประทีปด้วยก็คือลอยโคมไฟนั่นเอง นะคะ ทั้งหมดวันนี้นะคะก็คือเรื่องของพัฒนาการในด้านสังคมแล้วก็ด้านวัฒนธรรมในสมัยสุโขทัยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครูหวังว่าวันนี้นักเรียนคงจะได้ความรู้ในเรื่องของพัฒนาการด้านต่างๆเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ